นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่สามสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันพฤหัสบดีแรมสองค่ำเดือนแปดปีเถาะ วันนี้เหมาะแก่การมงคลเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีแดงสีเลือดหมูสีเลือดนกสีอับโชคของวันนี้คือสีโทนดำสีม่วงแก่สีเปลือกมังคุดทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอีสานหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทิศอับโชคของวันนี้คือทิศหรดีหรือทิศตะวันตกเฉียงใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือทับทิมพลอยสีแดงหินสีแดงเด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษร ที่เป็นกาลกินีในชื่อคือดอเด็กตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงและนอนหนู เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือโสสราโสโบรสีสอเสือหอหีบรอจุราอ่างและหอนกคู่ เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือสระทุกตัวและออ่างเลขมงคลวันนี้เลขสามเลขหนึ่งและเลขห้า Mindset วันนี้ ปราชญ์จีนสอนไว้ว่า อย่าเชื่อว่าเราทำไม่ได้ตราบใดที่เรายังไม่ได้ลงมือทำคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นได้สติไม่มาปัญญาไม่มีขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับเสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ